อ่าข้อห้าสิบสามนะครับ ตรงนี้บอกว่าปืนไรเฟิลสามารถยิงกระสุนออกไปในแนวระดับด้วยอัตราเร็ว เก้าร้อยเก้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือ v เท่ากับ เก้าร้อยเก้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ถ้าเป้าอยู่ห่างออกไป สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะครับ อ่า หรือตรงนี้คือระยะทางที่มันเคลื่อนที่เนาะ ที่กระสุนต้องเคลื่อนที่ เราต้องเล็งปืนให้สูงกว่าเป้าประมาณกี่เมตร กระสุนจึงจะใกล้เป้าหมายมากที่สุด โอเคนะครับ อ่า เราจะมาฝึกเป็น sniper กันนะครับ อ่า ก็จะมีปืนนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนาะ ที่จะยิงออกไป ป๊าบ มียิงลูกกระสุนออกมาเนาะ จุ๊บ อ่า เป็นปืนไหมเนี่ย <laughs> เนาะ สมมติว่ามันเป็นปืนนะ ปืนที่ยิงออกมาเนาะ ความเร็วของกระสุนที่วิ่งออกมาตรงนี้จะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีอ่าเป้าเนาะอยู่ห่างออกมานะครับห่างออกมาตรงนี้นะครับ คือถ้าถ้าเรายิงกระสุนออกมาปกติเนี่ยพอมันเคลื่อนที่มาใช่ไหมมันก็จะโค้ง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 ลงใช่ไหมจนกระทั่งเกือบหลุดเป้าเลย สมมุติเราเล็งด้านบนแบบเนี้ยมันก็จะมาตกอ่าด้านล่างนะครับอ่าเนื่องจากว่ามันจะมีแรงอ่า G ใช่ไหมครับในแนวแกน Y ที่ดึงมันลงมาอยู่ใช่ไหมทำให้กระสุนเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งนะครับ ซึ่งระยะทางจากปลายกระบอกปืนจนถึงเป้าหมายตรงเนี้ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะครับอ่า สี่ร้อยหกสิบ เมตร ทีนี้ถามว่าเวลาเราจะเล็งจริงๆเนี่ยเราต้องเล็งยังไงก็คือถ้าเรารู้ว่ากระสุนมันจะย้อยลงใช่ไหมเวลาเราเล็งเราก็ต้องเล็งแบบให้มันมันมันสูงขึ้นไปอ่ะสูงขึ้นไปจากเป้าใช่ไหมพอกระสุนมาถึงปุ๊บมันก็จะย้อยโดนเป้าพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักการการเคลื่อนที่ของกระสุนปืนถ้าเรายิงออกไปไกลๆมากๆนะเช่นนี้เกือบครึ่งกิโลเลยนะ สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะครับอ่าจะต้องเล็งให้สูงกว่าเป้าประมาณกี่เมตรกระสุนจึงจะเข้าใกล้เป้ามากที่สุดโอเคนะครับเราก็จะมาคำนวณหากันนะทีนี้เราจะหายังไงก่อนอื่นเราต้องหาก่อนนะเขาเขาให้ระยะทางใช่ไหมให้ระยะทางกับความเร็วมาสิ่งที่เราจะหาได้ก็คือเวลานั่นเองนะครับเราจะหาในแนวแกน x ก่อนในแนวแกน x คืออะไรในแนวแกน x ก็คือในแนวระดับตรงนี้นะครับเนี่ยแกน x ส่วนถ้าเกิดว่าพูดถึงแนวดิ่งก็จะเป็นการหาความเร็วในแนวแกน y ซึ่งตรงนี้ครูจะหาในแนวแกน x ก่อนเพราะครูทราบว่าตรงนี้คืออ่า vx นะครับคือความเร็วที่อยู่ในแนวแกน x ที่กระสุนเคลื่อนที่ในแนวระดับใช่ไหมตรงนี้นะครับคือ vx นั่นเองนะครับส่วนระยะทางก็คือเป็นระยะทางในแนวระดับนะครับพอเราทราบระยะทางในแนวระดับแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาหาอ่า t ได้ว่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอเราทราบ t แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปหา อ่าระยะทางที่กระสุนปืนเดินทางในแนวแกน y นั่นเองนะครับมันจะเป็นสอง step หนึ่งคือหาเวลาจากการเคลื่อนที่ในแนวแกน x ก่อนเมื่อได้เวลาแล้วเนี่ยทั้งแนวแกน x กับแนวแกน y เนี่ยจะใช้เวลาในการเดินทางเท่ากันเราจึงเอาเวลานี่ไปแทนในแนวแกน y อีกครั้งนะครับมันก็จะเป็นคำตอบออกมาอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นไงขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราจะหาอ่า เวลาที่แกน x ก่อนนะครับหาเวลา ที่แนว ระดับละกันอ่าแนวระดับหรือแกน x เพราะว่าความเร็วของเราเป็นความเร็วในแนวระดับนะครับเราก็จะได้ตรงนี้นะครับจาก สูตรเลยนะอ่า เอาเป็น อ่ามันจะมาจากตัวครูกำลังคิดว่าครูจะสอนยังไงนะครับให้นักเรียนเข้าใจมันจะเป็น v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมที่เราเรียนมาความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะมาแปลงสูตรนะครับอ่า v ตรงนี้คือความเร็วต้นใช่ไหมครับ ux อันนี้ก็คือระยะทางอ่าแล้วก็ t นะครับครูแปลงสูตรเพื่อให้มันเข้ากับอ่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับอ่าก็จะได้เป็นแนวระดับนะครับความเร็วที่มันเป็น u เพราะว่าเป็นความเร็วต้นตอนที่กระสุนปืนมันเคลื่อนที่นะครับ เอส เอ็กซ์ ก็คือระยะทางตรงนี้ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยหกสิบ เมตรตรงนี้นะครับ t ก็คือเวลาที่เราต้องการจะหาเราก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไป ตรงนี้ก็จะได้เป็น ux คือ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับอ่าแล้วก็ เอส เอ็กซ์ ของเราก็คือ สี่ร้อยหกสิบ เนาะ สี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ t นะครับย้ายข้างสมการปุ๊บเอา t มาไว้ฝั่งนี้กูย้ายไปตรงนี้นะจะได้ว่า สี่ร้อยหกสิบ หารด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ ตัดตัดปุ๊บ โอเคไหม ย้ายทันนะกูย้ายไปปุ๊บมันไปคูณใช่ไหมย้าย เก้าร้อยเก้าสิบ มาหารนะครับก็จะได้เวลาออกมาคือ สี่สิบหกส่วนเก้าสิบเก้า วินาทีนะครับมันมันตัดกันไม่ลงครูเลยติดเอาไว้เลยนะครับทีนี้มาดูลำดับที่สองนะครับลำดับที่สองเนี่ยทีนี้เราจะพิจารณาแนวแกน y นะครับ หาความสูงนะครับ ที่ แนว แกน y ก็คือความสูงที่กระสุนจะเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับอ่ามันก็จะเคลื่อนที่ลดลงตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นความแตกต่างตรงนี้ถ้าเรารู้ว่ามันมันจะเคลื่อนที่ลดลงเท่าไหร่ความสูงตรงนี้เราก็เผื่อขึ้นไปเท่านั้นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นกระสุน S ที่เหลือเข้าไปพอยิงไปปุ๊บมันก็จะเข้าเป้าตรงกลางพอดี นะครับนี่คือระยะที่เราต้องเผื่อทีนี้เราจะหาจากสูตรอะไรเราก็จะหาจาก เอส วาย นะครับอ่าหรือระยะ S ตรงนี้อ่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็น เอส วาย แล้วกันจะได้เข้าใจ เอส วาย นะครับ เอส วาย ตรงนี้ก็จะเท่ากับอ่า U y t y นะครับ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง a y t y อ่าทั้งหมดกำลังสองซึ่ง ty เนี่ยมันจะเท่ากับ tx ใช่ไหมครับอ่าแล้วเราก็ แปลงมานะครับ sy นี่ก็คือ h ใช่ไหมคือความสูงตรงนี้ ระยะที่เราต้องเผื่อตรงนี้นะครับอ่า uy ty เนี่ยก็คือมันไม่มีความเร็วต้นเนาะในแนวแกน y นะครับ มันก็จะเหลือแค่เศษหนึ่งส่วนสอง g a เนี่ยก็คือความเร่งในแนวแกน y ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ t กำลังสองนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นอ่าเศษหนึ่งส่วนสองอ่าครูใช้สิบเลยนะ g คือสิบนะครับ ตรงนี้นะอ่าคูณ t กำลังสอง t กำลังสองก็คือตรงนี้นะครับสี่สิบหกนะครับ หารด้วยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับอ่า ตรงนี้นะครับ เพิ่ม เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย อ่าประมาณ หนึ่งจุด ศูนย์หก เมตร อ่าโอเคครูกำลังคิดอยู่ว่าเราจะคิดเลขยังไงนะครับให้มันง่ายที่สุดนะครับตรงนี้เดี๋ยวครูลองแตกออกมาก่อนก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณอ่าสี่สิบหกคูณสี่สิบหกนะครับหารด้วยอ่า เก้าสิบเก้าคูณเก้าสิบเก้านะครับตรงนี้นะครับบังเอิญตัวเลขมันใกล้เคียงกันด้วยนะครับตรงนี้ครูก็เลยหาต่อนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเลขมันง่ายสุดเนาะ อ่า ตรงนี้ก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณอ่าตรงนี้ครูจะปัดให้เป็นหนึ่งร้อยนะ คูณหนึ่งร้อยเลยนะครับเพื่อให้มันง่ายนะครับตรงนี้ก็เป็นสี่สิบหกคูณสี่สิบหกนะครับ อ่าปัดเพิ่ม อันนี้ครูอาจจะประมาณสักห้าสิบคูณห้าสิบนะครับอ่ะโอเคตัวเลขมันจะได้เป็นเค้าโครงที่มันง่ายขึ้นมานะครับ อ่าเวลาจะเราจะหานะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปสอบจริงมันไม่ได้มีเครื่องคิดเลขติดตามเราไปด้วยนะนะครับอ่าตรงนี้ก็จะได้เป็น อ่าสิบกำลังลบสี่เนาะ อันนี้ครูตัดไปเลยแล้วกันนะครับเป็นห้า นะครับ เนี่ยนะเศษหนึ่งส่วนสองก็จะเหลือห้าใช่ไหมครับคูณ อ่าอันนี้เป็นยี่สิบห้า นะครับคูณสิบกำลังเท่าไหร่เอ่ย อ่าสิบกำลัง สิบ กำลังสองนะครับ คูณด้วยสิบกำลังลบสี่นะครับ ตรงนี้นะ คูณสิบกำลังลบสี่เพราะว่าอ่าตรงนี้มันจะเป็น ตรงนี้มันจะเป็นอ่า จะเป็น มองออกทางนะ ตรงนี้จะเป็นสิบกำลังสี่ใช่ไหมทีนี้ครูย้ายขึ้นไปก็จะเป็นสิบกำลังลบสี่นะครับ พอคูณกันเข้าไปห้าคูณร้อยอ่ายี่สิบห้าก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับร้อยยี่สิบห้า คูณนะครับสิบกำลังสองคูณสิบกำลังลบสี่ก็คือสิบกำลังลบสองใช่ไหมครับอ่าพอคูณกันออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองห้านะครับ ตรงนี้นะ อ่าทันนะ ตรงนี้ห้าคูณห้าคูณยี่สิบห้าได้ร้อยยี่สิบห้านะครับสิบกำลังสองคูณสิบกำลังลบสี่เหลือสิบกำลังลบสองนะครับเพราะสิบกำลังลบสองหรือก็คือการหารหนึ่งร้อยใช่ไหมหารหนึ่งร้อยก็ประมาณอ่าหนึ่งจุดสองห้าตรงนี้นะครับอ่าก็จะตอบประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เมตร ซึ่งข้อที่มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็คือข้อสองตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ สิ่งที่ครูจะบอกคือครูไม่ได้สามารถที่จะไปหาคำตอบที่มันอ่าเป๊ะๆ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรหรอก แต่ว่าครูพยายามหาวิธีการคิดที่มันง่ายที่สุดที่เราจะ อ่าสามารถหาคำตอบของข้อนี้ออกมาได้ เห็นไหมครับคำตอบครูไม่ได้ตรงกับช้อยเลย แต่ว่าครูจะทราบว่าตรงนี้มันจะตอบข้อสองนะครับ เพราะว่าตัวเลขครูมองดูแล้วมันไม่ได้หารกันลงตัวมันตัดกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะประมาณนะครับว่าตรงนี้จาก เก้าสิบเก้า นะเราปัดให้มันสักเป็นสักหนึ่งร้อยนะครับ เพื่อให้เราคิดเลขง่ายขึ้น ตรงนี้จาก สี่สิบหก ปัดมันอีกสักสักประมาณ ห้าสิบ จะได้ตัดคูณกันง่ายขึ้นนะครับ พอคูณออกมาปุ๊บมันก็จะได้ค่าที่เรา เราก็ไม่ใช่คำตอบหรอก แต่ว่ามันเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับคำตอบที่สุด เราก็จะได้ว่าข้อที่น่าจะถูกนะก็น่าจะเป็นข้อสองที่มันใกล้เคียงกับคำตอบที่เราประมาณค่ามามากที่สุด อันนี้คือทริคในการทำข้อสอบเลยนะครับ บางคนเนี่ย ไปทำแล้วแบบคิดจนกระทั่งหาคำตอบมาจนกระทั่งได้คำตอบที่มันถูกต้อง ซึ่งคำตอบที่มันถูกต้องมันก็จะประมาณอ่า S เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ซึ่งกว่าเราจะไปหารมาได้ หนึ่งจุดศูนย์หก เนี่ย แล้วมันยากมากนะครับ ที่เราจะไปหารแล้วก็คูณออกมาเป็น หนึ่งจุดศูนย์หก แต่ถ้าเราสามารถประมาณการแล้วก็มีทริคในการทำข้อสอบมา ย้ายข้างย้ายข้างปุ๊บเดี๋ยวตัดตัดตัดปุ๊บห้าคูณยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ามาคูณกับสี่กำลังลบสองเหลือ หนึ่งจุดสองห้า เมตร ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ แต่ครูบอกเลยถ้าเธอจะไปทำจนกระทั่งได้ หนึ่งจุดศูนย์หก เนี่ย ยากมากนะครับ ยกเว้นว่าเธอจะเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปคิดด้วย นะครับ อันนี้ก็คือทริคในการทำข้อสอบนะครับครูถึงบอกว่าเราต้องฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะทราบว่าเวลาเราไปสอบจริงเนี่ย เราต้องทำยังไงกับข้อสอบที่มัน ยากๆหินๆเนี่ย นะครับอ่าก็เป็นกำลังใจให้เรียนนะครับอ่าลองฝึกทำบ่อยๆนะนะครับกว่าที่ครูจะมาถึงจุดนี้ได้ครูก็ผิดพลาดไม่มาไม่รู้กี่รอบนะครับเผลอๆสอนไปเนี่ยก็มีข้อที่ผิดพลาดนะครับถ้านักเรียนเจอว่าครูสอนผิดพลาดตรงไหนก็รบกวนคอมเมนต์เอาไว้ด้วยเดี๋ยวครูก็จะมาแก้ไขให้นะครับเพราะครูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่อ่า สามารถที่จะทำความผิดพลาดออกมาได้นะครับไม่ใช่ว่าครูสอนไปแล้วครูจะถูกทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางครั้งครูก็อาจจะเผลอเลอไปบ้างนะครับแต่ก็ด้วยเจตนาดีที่จะมา มอบความรู้ให้กับนักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการที่นักเรียนจะไปสอบเรียนต่อนั่นเองนะครับโอเคก็เป็นกำลังใจให้กันละกันครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับที่สนใจที่จะสมัครสมาชิกเข้ามานะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนครูให้มี อ่ากำลังใจนะครับในการผลิตคลิป เกี่ยวกับอ่าการติวข้อสอบออกมาให้ดูนะครับอ่าก็ ที่จริงแล้วครูก็ทำไว้อยู่เยอะนะครับอ่าวิดีโอที่รอการเปิดตัวนะครับว่าถ้าได้รับการสนับสนุนนะครับจากการสมัครสมาชิกอ่า ครูก็จะพยายามทำออกมาบ่อยๆนะครับอ่าตอนนี้ก็คลิปก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าสัปดาห์ละครั้งนะครับผมอ่าก็จะเป็นช่วงนี้ครูจะเน้นเกี่ยวกับการทำคลิปเกี่ยวกับการติวเพื่อจะสอบเข้ามหาลัยนะครับผมอ่าเกี่ยวกับการเอาข้อสอบมา ในการที่จะมาเฉลยให้ดูนะครับเพราะอ่าคุณครูมีความเชื่อว่า การที่เราจะไปสอบได้เนี่ยนะครับการ ที่เรามานั่งฟังการติวข้อสอบเนี่ยก็สำคัญเนี่ยพอๆกับการที่นั่งเรียนเลย นะครับเพราะว่าการที่จะสอบได้เนี่ยเรามาติวข้อสอบเนี่ยนะครับก็จะทำให้ อ่าเรามีความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ครูก็ตอนนี้ก็ทำมานะครับปล่อยสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับอ่านะครับสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับก็ถ้าใคร อ่าสนใจจะบริจาคให้ครูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเลือกอ่าบริจาคเพื่อสนับสนุนนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับอ่า อ่าสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกแบบทั่วไปนะครับก็จะมีอ่าวิดีโอนะครับที่จะดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับอ่ามันก็แล้วก็จะมี stream สดนะครับอ่าถ้าครูอ่าอย่างเช่นครูติว อ่าให้ที่โรงเรียนคุณครูก็จะ stream ออกด้วยนะครับ อ่าสำหรับแบบแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็คือจะเป็นวิดีโอแบบยาวๆ ไม่มีไม่มีอ่าการตัดนะครับอ่าก็จะวิดีโอละชั่วโมง สอง ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็อ่ามีสิทธิ์ในการดูวิดีโอได้ก่อนคนอื่นนะครับอ่าแล้วก็มี stream นะครับวิดีโอพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิก แล้วก็จะมีอ่าช่องแชทสดนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะสอบถาม นะครับอ่าข้อสงสัยในบทเรียนต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ อ่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ อ่าสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อสนับสนุนคุณครูให้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆออกมา อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม สี่ ถึงม หก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป